สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ผมก็จะมาสอนทำแป้นพิมพ์แบบมีเสียง แบบวิธีทำแป้นพิมพ์แบบปรากฏได้เนาะ ก็ถ้าใครอยากรู้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก่อนเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามถ้าใครติดตามแล้ว ก็ไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยเนาะ ก็ให้คลิปที่เราต้องการนะคะ ก็คือคลิปนี้เลยเนาะ ก็เป็นคลิปประมาณนี้เนาะ ก็ ไม่ใช่สิแอปที่เราต้องการก็คือแอปประมาณนี้เนาะ ก็ไปโหลดมาเลยเนาะ จะได้แป้นพิมพ์สวยๆน่ารักน่ารักเลยเนาะ แล้วถ้าเราอยากได้แป้นพิมพ์สวยๆน่ารักน่ารักแบบไม่ทำเองแบบขยับได้ก็ไปเลือกจากตรงนี้เลยเนาะ โอเคนะคะ ก็บอกแค่นี้เนาะ ถ้าอยากได้แบบขยับได้นะคะ ใครอยากให้ปุณสอนแบบขยับได้นะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกเลยนะคะ ก็ แล้ว เดี๋ยวค่ะเรื่องนึง กดไลค์ก่อนนะ กดไลค์ เดี๋ยวจะพาไป ถ้ากดไลค์ก็ไปรับชมคลิปเลยนะ นะคะ ก็กดเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็เลือกรูปที่เราต้องการเลยเนาะ ก็มีหลายรูปเลย ปุณมีรูปน้อยนะคะ ขออภัยนะคะ รูปที่ตัดต่อเป็นวันๆนะคะ ก็เป็นแค่รูปที่ปุณเอามาแล้ว ฟ้าร้อง เป็นแค่รูปที่ปุณเอามาแล้วปุณก็ไอ้นี่นะคะ แล้วปุณก็ทำการเป็นลบออกเนาะ ไม่น่าลบเลยนะคะ เสียดายแป้นพิมพ์เนาะ ว่าจะเอาไปทำแป้นพิมพ์สวยๆสักหน่อย แต่กลับมาเจอคลิปนี้ แล้วก็ไปลบอันนั้นออกก็เสียดายนะคะ ไม่น่าเลยนะเราเนี่ย โอเคนะคะ ก็เลือกตัววงกลมวงกลมสวยๆสวยๆน่ารักน่ารักมาก่อนเนาะ ก็ถ้าจะเป็นประมาณนี้นะคะ มันก็ดูรกหูรกตายังไงก็ไม่รู้ โอเคนะคะ วิแบบนี้น่ารักนะ วิชินบุโคโชชินบุ น่าเสียดายเนาะไม่มีเนสโกะ ก็มีอีโมจิแล้วก็ไปโหลดเองนะคะ ก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ก่อนเนาะ นี่ก็จะเป็นตัวอักษรเลือกพิมพ์นะคะ แต่ปุณไม่เลือกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณขึ้นมาตอนที่เราพิมพ์นะคะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ ปุณจะโชว์ให้ดูประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อไปก็เป็นปรากฏนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เราพิมพ์แล้วมันก็จะเป็นรูปผู้ชายคนนี้ขึ้นมาโอเค แล้วก็เลือกที่ปรากฏนะคะ โอเคนะคะ ก็เลือกที่ปรากฏเลยนะคะ ก็ง่ายมากเลยเนาะ ใครเดี๋ยวปุณ ถ้าใครยังไม่รู้วิธีเข้าแอปนะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกปุณได้นะ เพราะว่าปุณรู้วิธีเข้าแอปนะคะ อ๋อ นี่คือที่ตีของ Blackpink นะคะ งั้นปุณจัดเลยละกันเนาะ ต่อไปเป็นเสียงนะคะ ก็เสียงประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วก็จะเสียงประมาณนี้เนาะ เสียงดนตรีก็จะประมาณนี้นะ ก็ดูดอกหูนะคะ นี่ก็เป็นเสียง โคกับน้องเป็ดนะคะ ก็ ดูน่ารักเนาะ โอ้โห ดู น่ารักอยู่นะ แต่ที่ปุณจะเลือกนั่นก็คืออันนี้นะคะ เพราะมันดูเหมือนเสียงเจ้านี่เลยค่ะ เสียงเลยนะ ก็ ดูเหมือนเสียงอ่ะ ดูเหมือนเสียงกดคีย์บอร์ดยังไงยังไงก็ไม่รู้นะคะ ขอเลือกแป้นพิมพ์ที่ถูกใจก่อน อันนี้ก็ชิโนบุนะคะ แต่ปุณไม่ได้เลือกภาพชิโนบุมาเนาะ ใครจะทำภาพชิโนบุก็ตามใจเลยนะคะ ทำภาพแป้นพิมพ์ที่ชอบก็ขึ้นมาเลยนะ ไม่ต้องทำตามปุณก็ได้นะ ใครจะเอาภาพปุณก็เอาไปเลยเนาะ ปุณให้นะคะ อยากได้แป้นพิมพ์สวยๆเท่ๆต้องมาที่นี่เลยนะคะ แอปนี้ดีมากเลยเนาะ ขอแนะนำก่อนนะคะ ขอแนะนำคนที่ยังไม่ได้ใช้เนาะ ปุณจะแนะนำนะคะ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ เล่น โอเค วิแบบนี้ดีกว่า ดูสวยแล้วก็น่ารักน่ารักนะคะ โอเค ชุดแบบก็อ๋อเป็นเลือกมือแมวลืมไปเลย ลูกโป่งล่ะ อ๋อ น่ารัก คนไปเลือกได้นะคะ แป้นพิมพ์อาจจะมีน้อยแต่ก็สนุกเนาะ ได้มีความ สนุกด้วยชอบชอบโอเคนะคะ เราก็ได้แป้นพิมพ์มาแล้ว เราจะไปโหลดสติกเกอร์กันเนาะ อันดับแรก อันดับต่อไปนะคะ ต้องกดไปที่ตัวบันทึกสีเหลืองเนาะ ระหว่างรอสักครู่นะคะ แล้วก็กดบันทึกสีเหลืองเลย แล้วก็ไม่ต้องพิมพ์นะคะ แล้วก็กดออกไปเลยนะ ปุณมีแป้นพิมพ์เยอะแล้วเนาะ สมมุติว่าใช้แอปนี้แล้ว แล้วยังไม่รู้วิธีก็มาดูวิธีทำแป้นพิมพ์นะคะปุณจะทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าปุณจะเอาแป้นพิมพ์แบบไหน คอมเมนต์บอกหน่อยนะ และที่สำคัญเนาะปุณจะมาสอนเรื่องแป้นพิมพ์แบบขยับเนาะ เดี๋ยวเรื่องแป้นพิมพ์แบบขยับเดี๋ยวก็จะมาทำต่อนะ บ๊ายบายค่ะ